สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็เลยมี ประเด็นมาให้ ถกเถียงกันอีก <laughs> ถกเถียงกันว่า ประเด็นมีอยู่ว่าพอดีตาต้าพาเที่ยวเห็น เอ่อได้ยินเห็นข่าวหนึ่งเนาะอยู่ในโซเชียลนั่นแหละ เอ่อทางภาคอีสานท่านผู้ชม ทางภาคอีสานที่ว่าอะไรนะ เอ่อฟ้าผ่าวัว ตายสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวท่านผู้ชม ฟ้าผ่าเนี่ยนะตายสิบเอ็ดตัวทางภาคอีสานแต่ไม่แน่ใจว่าจังหวัดไหนนะท่านผู้ชมเห็นในโซเชียล ทีนี้ก็เลยมีเพจเพจหนึ่งเอ่อเขาลงว่า เอ่อ วัวโดนฟ้าผ่าตายสิบเอ็ดตัวที่ภาคอีสานแต่ว่า เจ้าของวัว เจ้าของวัวก็คือ เอาไปฝังอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เลยมีประเด็นมาบอกว่าบางคนก็บอกว่าเอ้า ทำไมไม่เอาไปกินอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็บอกทำไมไม่เอาไปกินบางคนก็บอกว่า ทำไมไม่เอาไปขาย ดีกว่าจะเอ่อ ดีดีกว่าจะเอาไปเอาไปฝังแล้วไม่ได้ตังค์อะไรประมาณนี้เพราะว่าวัวตั้งสิบเอ็ดตัวใช่ไหมท่านผู้ชม ก็เลยมีประเด็นกันว่าบางคนก็บอกว่า น่าจะไปกินบางคนก็บอกว่า อย่าไปกินเลยสงสารมันเขาเลี้ยงมา เขาเลี้ยงมาแบบว่าเหมือนเลี้ยงเหมือนลูกอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบว่ากินไม่ลงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เรียกว่า มีออกมาเป็นสองฝักสองฝ่าย <laughs> อีกฝั่งหนึ่งบอกว่า กินไปเลยไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นอาหาร เขาเป็นอาหารที่เกิดมาเป็นอาหารคนอะไรประมาณนี้อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเขาเลี้ยงเหมือนลูกเขาจะไปกินได้ไงกินเขาก็ไม่กล้ากินน้ำตาเขาก็ เอ่อกั้นน้ำตาไม่ไหวกินไม่ได้เพราะว่ากินเหมือนกินลูกตัวเองเลยประมาณนี้ท่านผู้ชมก็อะไรจะประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมทีนี้ก็เลยจะอยากจะมาเอ่อ เอ่อถกเถียงถกเขาเรียกถกนะท่านผู้ชม เอ่ออยากจะรู้ว่าท่านผู้ชม มีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับที่ว่า ถ้าวัวทั้งสิบเอ็ดตัวนะ โดนฟ้าผ่านะเป็นของเรา เราจะ วัวที่เราเลี้ยงมานะทุกวี่ทุกวันนะนะ เราจะกินหรือเราจะ เราจะกินเนื้อมันได้ไหม หรือเราจะเอาไปขายดีกว่าขายเอาเงินดีกว่าหรือจะไปฝัง หรือจะฝัง มีมีอยู่ก็คือเอาไปฝังหรือว่ากิน หรือว่าขายเนาะ ก็ก็อะไรจะประมาณนี้ท่านผู้ชมทีนี้ก็เลยมี มาดูคอมเมนต์เนาะแต่ละคอมเมนต์นะว่าเขาคอมเมนต์ว่ายังไงมั่ง เอ่อคอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่า เจ้าของไม่อยากกินหรอกเพราะความรักและความผูกพันของเขา ให้เขาไปอย่างสงบ เอ่อไม่ต้องมาแล่เนื้อเขาอะไรประมาณนี้อันนี้คือ แนวคิดของแต่ละคนเนาะเพราะว่ามัน มันมีหลายแบบเนาะก็คือตาต้าพาเที่ยวก็อาจจะคัดมาเป็นบาง บางเอ่อคอมเมนต์เนาะเพราะว่ามันเอามาได้ไม่หมดมันเยอะเป็นร้อยๆคอมเมนต์เนาะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า กินน่ะกินได้ แต่คนอีสานเขาก็มีจรรยาบรรณ และมีจิตใต้สำนึกเขาว่างี้ สัตว์เลี้ยงบางคนเขารักเหมือนลูก เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ เมื่อเกิดเหตุก็จะเสียใจและ กินไม่ลงหรอกเหมือนกินลูกกินหลานตัวเองเลยประมาณนี้ท่านผู้ชม อันนี้ก็แล้วแต่แนวคิดแต่ละคนเนาะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ตามความจริงก็ขายให้คนอื่นไปรับประทาน ได้ครับ เราเลี้ยงวัวมาเพื่อ เพื่อเอ่อนำไปเป็นอาหารครับเออก็ก็แล้วแต่ความคิดแต่ละคนเนาะแต่เจ้าของที่ตาต้าเห็นนี่ก็คือเขาไม่ได้ขายนะ ก็คือเขาฝัง ฝังกลบทิ้งหมดเลย อันนี้ก็คืออยากจะมาถามไม่เฉยว่าแต่ละคนคิดยังไงกับเรื่องนี้แต่เจ้าของคนนี้ก็คือเขา เจ้าของวัวทั้งสิบเอ็ดตัวนี้ก็คือเขาเขาฝังนะ ฝังก็คือไม่ให้ใครกินเลยแล้วเขาก็ไม่กินเลยประมาณนี้ท่านผู้ชม อีกอีกท่านหนึ่งก็จะบอกว่า จะกินอย่างเดียวเลยนะมนุษย์ <laughs> หมายถึงว่าจะกินอย่างเดียวเลยนะไม่มีความสงสารกันบ้างเลยเหรออะไรประมาณนี้ <laughs> จะกินอย่างเดียวเลยนะมนุษย์เออ อีกท่านหนึ่งบอกว่า สงสารคนเลี้ยงเนาะ สงสารวัวตัวงามๆอะไรประมาณนี้ ก็คือแค่ว่า กำลังงามกำลังน่ารักกำลังเขาเรียกอะไรนะผิวพรรณดีกำลังหนุ่มๆแน่นๆอะไรประมาณนี้ ตายซะแล้วอะไรประมาณนี้ก็คือถ้าความคิดของเราก็คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะท่านผู้ชมนะ เออ ส่วนเจ้าของก็จะไม่กินก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะ สงสารเนาะที่ว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ เล็กจนโตแล้วพอตายไปก็จะไปกินเนื้อเขาอะไรประมาณนี้ก็คงจะแบบว่า กินก็คงขยาดขยาดหน่อยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมกินไม่ลงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม อีกท่านหนึ่งก็เลยบอกว่า เออ ก็แล้วแต่เจ้าของวัวเขาตัดสินใจก็แล้วกันว่าจะกินหรือจะไม่กินอะไรประมาณนี้ อีกท่านหนึ่งบอกว่า เขาไม่กินหรอก วัวโดนฟ้าผ่าเนื้อมันจะเหม็นอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจริงเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะเขาบอกว่าวัวโดนฟ้าผ่า เนื้อมันจะเหม็นและมีกลิ่นไหม้เขาว่าอย่างนี้ และ เขาเลยไม่กิน ขายก็ขายไม่ได้อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วแต่ความคิดแต่ละคนนะเขาบอกว่าเนื้อมันเหม็นแล้วก็ขายไม่ได้ จุดนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าบางที ถ้ากินจริงๆอ่ะเนื้อวัวที่มันเอาไปย่างไฟมันก็เป็นโดนไฟไหม้เหมือนกันเนาะแต่ทำไมมันกินได้อันนี้ก็ ใครอยากคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มานะว่า มันถูกต้องไหมที่ว่า วัวฟ้าผ่าแล้วเนื้อมันจะเหม็นไม่แน่ใจเนาะอันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันก็เขาคอมเมนต์มาแบบนี้เนาะ อีกท่านหนึ่งก็เลยบอกว่า ขอให้น้องวัว ไปสู่สุคติสาธุ อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งบอกว่าคอมเมนต์สุดท้ายเนาะเพราะว่ามีเยอะนะคอมเมนต์มีเยอะแต่ว่าอันนี้ก็ ยกยกมาไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันคอมเมนต์มันเยอะมาก อีกอีก ท่านสุดท้ายบอกว่า เจ้าของวัวสะเทือนใจ เขาเลยไม่กล้ากินแต่จริงๆแล้วเนื้อน่ะมันกินได้ประมาณนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมก็คือท่านใดมีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับว่า วัวทั้งสิบเอ็ดตัวที่โดนฟ้าผ่าเนี่ย กินได้ไหมหรือว่ามันเหม็น หรือกินไม่ได้หรือว่า ต้องฝังอย่างเดียวหรือว่ามันมันจะติดเชื้อไหมอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คอมเมนต์เอ่อมาได้นะท่านผู้ชม คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม เอ่อรักตาต้าแน่นอนแต่ขอให้รักนานๆนะท่านผู้ชม คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขมากๆนะ